ดาวศุกร์สถิตอยู่ในราศีกันย์ซึ่งเป็นภพเรือนของดาวพุธ ดาวศุกร์กับดาวพุธเป็นดาวคู่เสน่ห์ทำให้จากนี้ถึงวันที่ 26 กันยายน 3 ลัคนาราศีรักติดจรวด ลัคนาราศีพิจิก ดาวศุกร์เป็นดาวความรัก สถิตอยู่ในภพมหาเสน่ห์ มีดาวความรักเกิดใหม่ ดาวความรักสดใส เล็งลัคนา ดาวประจำตัวอยู่ในภพแห่งการเดินทางไกล คนโสดพบรักจากการเดินทาง รักกันรวดเร็ว แต่ต้องรีบขอคอนแทคก่อนจะผันผ่านกันไป จะเป็นรักระยะไกล คนมีคู่ถ้ารักจืดจาง ให้ชวนกันเดินทางไกล จะทำให้รักกลับมาดีแบบติดจรวด ลัคนาราศีพฤษภ ดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัว สถิตอยู่ในภพความรักเกิดใหม่ ภพความรักสดใส ดาวแห่งการเดินทางเล็งดาวความรัก คนโสดมีคนเดินทางมาหา อาจรู้จักกันมาก่อน หรือมีคนแนะนำมา ตั้งใจมาคุยงาน แต่เจอกันแล้วรู้สึกดีทันที สานสัมพันธ์กันได้เร็ว คนมีคู่ได้เดินทางร่วมกัน เป็นทริปสั้นๆ รู้ตัวกระชั้น แต่สนุก ทำให้รักมั่นคงขึ้น และลัคนาราศีธนู ดาวศุกร์เป็นดาวมหาเสน่ห์ สถิตอยู่ในภพการงาน ดาวความรักอยู่ในภพแห่งความสุขความเจริญ คนโสดพบรักกับคนที่มีหน้าที่การงานดี แต่ไม่ค่อยมีเวลา เขาเร่งสานสัมพันธ์ ถ้าชอบก็เป็นแฟนกันได้เร็ว คนมีคู่เขาบ้างาน เวลาน้อย แต่พอหาเวลาได้ อาจพาไปกินไปเที่ยวแบบรีบไปรีบกลับ แต่จะเป็นชั่วโมงต้องมนค่ะ ถ้าชอบคำทำนาย พิมพ์ที่คอมเมนต์ว่า ขอรับรักติดจรวดค่ะ